มาค่ะทุกคน กินด้วยกัน ของคุณลุงแบ่งไปแล้วค่ะ อันนี้ของแม่เพ็ญ มีอีกอันหนึ่ง <laughs> อันเดียวก็พอแล้วสำหรับแม่เพ็ญเพราะว่ากินข้าวเมื่อกี้ก่อนที่แกจะมา กินชามไม่เลิกหรอก แกมาแกก็ดูทีวีนะ ด้านหลัง เยอะ เยอะไป กินไม่หมด มาแม่วะ เยอะไปจะแบ่งให้แก บอกไม่เอา บอกไม่เอา <laughs> ให้เห็น เห็นไหมคะ โทรมา ว่าฉันจะไม่กินข้าวเลย มีอะไรที่บ้านกิน แม่เพ็ญบอกว่าจะ ทอดเนื้อให้ใส่ใส่ไข่ด้วย เนื้อ แล้วก็ไข่ แล้วก็ขนมปัง ตอนที่โทรนั้นไม่เป็นกำลังจะเข้าห้องน้ำ <laughs> จะอาบน้ำ พอดีอาบเสร็จพอดีแกออกมากำลังจะทอดกำลังจะตั้งกระทะ <laughs> อืม
You John Martin?
ซื้อใหม่ๆอร่อย
Practice receptionist. I've come from Delabole. I've come from Delabole. There's no point in going and then coming back later. Might as well just start now, innit?
กินคนละมุม
How are you?
แกงอขายังไม่ได้ดี
Yeah?
Yeah? No! Look, you're needy and I'm trying to save Senna. Do you mind?
โอเคค่ะทุกคน แค่นี้แหละเดี๋ยวแม่เพ็ญกินต่อ เดี๋ยวกินต่อ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ฝากกดกระดิ่งติดตามชมแม่เพ็ญด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ